เสน่ห์งามทรัพย์สินถิ่นเกาะยอ งามผ้าทอเลื่องลือระบือขาน ศิลปหัตถกรรมแต่โบราณ ภูมิปัญญาชาวบ้านสืบสานมา ธรรมชาติสรรสร้างเกาะกลางน้ำ แสนเลิศล้ำภูมิศาสตร์เมืองสงขลา ทำอาชีพประมงเลี้ยงชีวา ใช้เครื่องมือจับปลาหาเลี้ยงตน จากลายถักบนผืนน้ำสู่ลายผ้า อวนจับปลามาประยุกต์เฝ้าฝึกฝน เกิดเป็นลายผ้างามคู่ตำบล ให้ชุมชนมีอาชีพเลี้ยงชีวัน วัฒนธรรมแต่งกายถิ่นสงขลา พัฒนาต่อยอดสุดสร้างสรรค์ หลอมวิถีชีวิตจิตผูกพัน จากทะเลพลิกผันสู่ผ้าทอ ขอเชิญชวนสืบสานตำนานศิลป์ ทรัพย์คู่ถิ่นอนุรักษ์เป็นคำขอ ลายตากัดบนผืนน้ำของเกาะยอ คือเส้นสายลายทอคู่แผ่นดิน
ประวัติเล่าขานตำนานกว่าพันปี เมืองเก่าแก่อย่างสงขลา ที่มีเกาะเศรษฐกิจล้ำค่า นามว่าเกาะยอ ในยุคแรกนั้น เกาะยอเป็นเพียงเมืองที่เต็มไปด้วยป่าเขา ไม่มีผู้อาศัย กลับกันในปัจจุบัน เกาะยอนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเดินทางหลายท่านต้องมาเยี่ยมชม เกาะยอเป็นเกาะเล็กๆ ซึ่งล้อมรอบด้วยทะเลสาบสงขลา ทะเลต้นกำเนิดชีวิต สถานที่ที่สร้างอาชีพ ประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม โดยอาชีพที่ชาวเกาะยอสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คืออาชีพประมง ซึ่งสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างยั่งยืน โดยเครื่องมือที่ใช้ในการจับสัตว์น้ำก็มีหลากหลาย อันได้แก่ กัดกุ้ง กัดปลา ไซนอน ไซนั่ง มาดกัด สุ่มดักปลา อวน เป็นต้น โดยคุณลุงอาภรณ์ปริศวงศ์ได้เล่าว่า เครื่องมือเหล่านี้ท่านได้ใช้เลี้ยงชีพมาตั้งแต่เด็ก จนเติบโตขึ้นมามีครอบครัวเป็นของตนเอง ก็สามารถส่งเสียบุตรหลานเล่าเรียน จนประสบความสำเร็จได้ อีกทั้งเครื่องมือประกอบอาชีพเหล่านี้ ก็เป็นต้นแบบในการทอลายผ้า ซึ่งการทอผ้านั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทรงคุณค่าอย่างมาก เนื่องจากเป็นศิลปะหัตถกรรมที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ของช่างทอผ้ามาอย่างยาวนาน และผลิตภัณฑ์ผ้าทอที่ผลิตออกมาวางจำหน่ายก็เป็นที่เลื่องลือ โดยลวดลายนั้นจะได้รับการพัฒนาและคิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา ซึ่งต้องอาศัยจินตนาการและความชำนาญของช่างทอผ้าโดยครูนพมาศศาสนัยได้เล่าว่าครูนั้นมีชีวิตอยู่กับเกทอผ้าหรือกี่ทอผ้ามาทั้งชีวิต เนื่องจากครูอาศัยอยู่กับคุณแม่ และท่านก็เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาชีพนี้ให้แก่ครูมาโดยตลอด ครูจึงยึดงานทอผ้า เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงครอบครัวของครูมาโดยตลอดเช่นกัน วันหนึ่งครูก็ได้นำอวนลายตากัดมาซ่อมแซม และได้แรงบันดาลใจจากลายกัดนี้ จึงทำการวาดลวดลายฝีมือการถักทอ ถ่ายทอดลายถักบนผืนน้ำ สู่เส้นสายลายทองามบนผืนผ้า ลายกัดนี้จึงเป็นที่นิยมขึ้นมาได้ ณ ปัจจุบัน ครูยังมีการพัฒนาลายขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น ลายสัตว์น้ำ อันได้แก่ ปลา ปู กุ้ง เป็นต้น แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากลายสัตว์ที่ทอลงบนผืนผ้านั้น ไม่สามารถระบุลายได้อย่างชัดเจน จึงทำให้ณเวลานี้ ลายตากัดจึงเป็นลายผ้าทอเพียงลายเดียว ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องมือประกอบอาชีพประมงนั่นเอง ทำให้เห็นว่าอาชีพที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ แต่ก็สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ผ่านทางศิลปะหัตถกรรมที่ทรงคุณค่า และควรค่าแก่การรักษายิ่ง สุดท้ายนี้ วิถีชีวิตของชาวเกาะยอ จึงเป็นสิ่งที่น่าศึกษา และควรค่าแก่การอนุรักษ์ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความเป็นมาของบรรพบุรุษ หากลายลักษณ์อักษรสามารถเล่าย้อนเรื่องราวในประวัติศาสตร์ได้ เส้นทางลายถักบนผืนผ้า ก็สามารถสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชนรุ่นก่อนได้เช่นกัน
ชิมเต้าหู้ยี้
จากลายถักบนผืนน้ำสู่เส้นสายลายทองงาม
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม